คำสั่ง Auto Calibrate นะครับ ก็กดเข้าไปที่เมนู Auto Cal แล้วก็ใช้ Auto Mode หนึ่ง แล้วก็รอมัน Calibrate รอสักครู่ เดี๋ยวมันจะ calibrate ตัว ตัวค่า อันนี้ค่าปิด เดี๋ยวมันจะมันจะ cal ตัวค่าเปิด อ่าเสร็จแล้ว เห็นไหม อ่าแล้วก็ส่วนปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปที่โหมด โหมด Hand Cal แล้วก็ไปเลือกค่าตัว N อ่าตัว N ท่านี้ พี วี เอ็น
ค่าปิด
แล้วเราก็ปรับให้มันให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็โอเค ส่วนค่า C ออกมาก่อน ค่า C ดูจากตรงนี้ ค่า C ดูว่ามันเป็นศูนย์ไหม ถ้าไม่เป็นศูนย์ก็ไปขับปรับค่า zero อ่ะตรงนี้มันอยู่ สองจุดห้า เราก็เข้าไปปรับให้มันเป็นศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ hand cal แล้วก็ตัวเนี่ย พี วี เอ็น ก็ผิดแล้ว ออกก่อน
N เราจบไปแล้วนี่
ต้องต้อง zero
Zero
zero นี่ อ๋อ โทษ ที อาร์ ที อาร์ zero ไม่ใช่นะครับ ต้องปรับตัว พี วี zero ตัวนี้
พี วี zero
ใช่ เพราะว่า ที อาร์ zero มันคือตัวตัวที่ต่อ transmitter set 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 ให้ transmitter กับตัวนี้ตรงกัน ซึ่งเราไม่ตอนนี้เราไม่ใช้ transmitter เราก็ปรับที่ตัวนี้ พี วี zero อ่ะ ตอนนี้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็เซตไป ให้มันลงศูนย์ โอเค ก็ประมาณนี้ มันก็จะขึ้นเป็นศูนย์ ทีนี้เราก็ ปรับค่าตัวนี้ได้เลย